สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ mark กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับเม้นถามกันเข้ามานะครับว่าเวลาที่เราตั้ง mark แล้วตัว T ตรง ตัว T ตรงแต่ทำไมราวลิ้นไม่ตรงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะอ่ะเคสนี้นะครับอ่า mark ตัว T ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า อ่า mark T นะครับ mark T อยู่ตรงกึ่งกลางช่อง mark T อยู่ตรงกึ่งกลางช่องแล้วนะ เห็นแล้วนะ นี่ mark T นะครับ mark T อ่านะครับ ทีนี้นะครับก็ mark ราวลิ้นนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ ตรงนี้ตำแหน่ง mark นะของตระกูลเวฟนะครับอ่าตรงนี้ mark ราวลิ้น mark มันจะเยื้องขึ้นด้านบนสักนิดหนึ่ง นะครับ ทีนี้ไออาการที่อ่า mark มันเยื้องขึ้นบนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของรุ่นไหนค่ายใดก็แล้วแต่ นะสาเหตุมันเกิดมาจาก โซ่ราวลิ้นนะครับ โซ่ราวลิ้นคือตัวแปรนะครับ ถ้าหากว่าโซ่ราวลิ้นของเรายืดหย่อนยานนะครับ mark มันจะเยื้องบน ยืดมากก็เยื้องบนมากอ่าทำไมมันถึงเยื้องบน นะครับ ก็เพราะว่านะครับไอตัวกดโซ่ราวลิ้นมันกดด้านบนใช่ไหมไม่ว่าของรุ่นไหนก็แล้วแต่ตัวกดโซ่ราวลิ้นกดด้านบนกดลงมา พอตัวกดโซ่กดด้านบน อ่ามันก็เลยทำให้ อ่าตัวกดเนี่ยมันดึงโซ่ขึ้นไปด้านบนเฟืองมันก็เลยเยื้องขึ้นด้านบนตามไป อันนี้คือสาเหตุที่ ทำให้ mark มันเยื้องบนแต่การที่ mark เยื้องบนนะครับจะทำให้รถวิ่งดีขึ้นนะครับ รู้สึกว่ามันจะวิ่งดีกว่าปกตินะ เพราะว่าวาล์วมันเปิดช้า พอวาล์วเปิดช้าทีนี้ การสูญเสียกำลังอัดในช่วงจังหวะกวาดล้างหรือว่า overlap นั้นนะครับมันสูญเสียน้อยนะครับอ่ามันก็เลยทำให้รถมีกำลังอัดมันก็เลยวิ่งดีนะครับอ่าในมุมมองนะเขาเรียกว่าการบิดแคมนะครับคล้ายๆกับการบิดแคมนั่นแหละนะแต่ถ้ามันเยื้องล่างลงมารถมันจะวิ่งไม่ค่อยออก เพราะว่า วาล์วมันเปิดเร็วเกินไปนะครับ มันเปิดเร็วมันมีโอกาสลูกชนวาล์วแล้วก็ อ่ามันเสียกำลังอัดไปในช่วง overlap เยอะนะครับเพื่อนๆมันก็เลยกลายเป็นวิ่งไม่ออกนั่นเองนะครับอ่า ดังนั้นนะครับ mark เยื้องบนเป็นเรื่องปกติธรรมดาตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ